ของกินมื้อนี้คือข้าวต้ม เครื่องใน ไข่สอง อันนี้หนึ่ง อะไรชื่ออะไรไม่รู้อะ แล้วก็ไข่เค็มหนึ่ง
ลงมาช่วยเกมรับโมมา เก็บจังหวะสองครับ พัดตรงๆก็เจอ
นี่คือมื้อวันนี้ที่ เป็นมื้อแรกของวัน โดยที่สั่งโจ๊กมา สั่งไข่มาหนึ่ง สั่งไข่ลวกมาสอง ไข่เค็มมาสาม เข็มแรกผมใช้ประมาณนี้ ผมต้องการ ผมกินประมาณนี้ ต้องการโปรตีนเยอะ เพราะว่ามันกินมื้อเดียวแล้วมันยาวเลยนะครับ มัน มันไม่หิวอีกเลยอ่ะ แล้วเราก็ไม่อยากกินด้วย เราจะลดน้ำหนักจริงๆนะครับ มาดูกันว่า โจ๊กหนึ่งจาน หนึ่งชาม ไข่สองฟอง สามฟองด้วยไข่เค็มอีกหนึ่ง สี่โมงครึ่งครับ เมื่อเรากินมื้อแรกแล้วเนี่ย มันจะกินอิ่มไวมาก แล้วก็ เอ่อย่อยนาน แล้วจะไปกินอีก พรุ่งนี้ มื้อตอนตื่น ก็จะเป็นลูปแบบนี้นะ ผมจะเหลือ อ่า หนึ่งมื้อเท่านั้น แต่ไม่ได้สามารถว่า ไม่ใช่ไม่สามารถ กินนะ มันสามารถกินได้ปกติเลย เพียงแค่ว่ามันอิ่ม ไม่ได้เบื่ออาหารไม่ได้อะไรเลย ถ้ารู้สึกว่ามันมีไขมันถูกเอาไปใช้หรือว่า ท้องร้องก็ไม่มี เหมือนแบบมันมีหวงหวงอยู่ในท้องอ่ะ เหมือนมีการเคลื่อนไหวอ่ะ ก็สามารถกินมื้อเล็กๆได้นะครับ กินขนมกินอะไรได้หมด กินน้ำ กินน้ำบ่อยๆ ผมใช้สูตรประมาณนี้ ซึ่งจะเลือกกินโปรตีนก่อน กินเนื้อหรือว่ากินอะไรก็ได้ นะครับ ผสมกับการออกกำลังกาย สรุปกินไข่ไปสาม ไข่ลวกสอง ไข่เค็มหนึ่ง แล้วก็กินพวกหมู กับ เอ่อ เครื่องใน เนี่ย อิ่มแล้ว ยังเหลือข้าว ยังเหลือโจ๊กประมาณ ครึ่งชาม เราจะรู้สึกอิ่มขึ้นมาทันทีแล้วเหมือนเต็มแล้ว เราก็หยุดนะครับ ไม่ต้องใส่ลงไปเผื่อเยอะ เดี๋ยวมันจะ ไปย่อยนานแล้วทำให้เกิดอาการเลออะไรขึ้นมากรดไหลย้อนได้นะครับ เราก็จะกินเท่าที่อิ่ม แล้วพอมันย่อยหรือมันหายไปหรือมันนานเกินไปแล้วเนี่ย เราสามารถ สามารถกินเป็นเล็กๆน้อยๆได้นะครับ
เท่าไหร่นะครับ
อ่าหลังจากกินข้าวนะครับ มื้อแรกของวัน ที่สิบหก เมื่อกี้ผมเขียนไปแล้วนะแต่อัดใหม่ มันไม่ชัด ก่อนกินข้าวเนี่ย แปดสิบหกจุดหกห้า มาดูหลังกินข้าวเสร็จ
ดีครับปลื้มใจ ตรงกลางจ่ายมาสั้นครับชัชวานดักเอาไว้ช่วยกันเล่น
แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์
ขวา
แปดสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ มีกินไข่ไปสามฟอง มีกินหมู กินโจ๊กไปครึ่งชาม อันนี้หลังกินข้าวประมาณ สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ กินเนาะ
วิรัญญา
เนี่ย
สีกับ
ประมาณนี้เลย วันนี้ แล้วเชื่อว่า
ชัชวานครับ
หลังจากนี้ก็จะอิ่มไปถึงพรุ่งนี้
สุภาพรอินทร
<laughs> ตอนเที่ยง เออ นะครับ แล้วเดี๋ยวมืดๆ ดึกๆ เรามา เขียนช่วงดึกกันว่ามันย่อยออกไปยังไงเท่าไหร่นะครับ ประมาณนี้ครับ
นัชชา